สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ชาวแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับมาเจอเจอกันกับโค้ชเก๋นะครับ และมุมมองทองคำประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายนแล้วนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน โอ้โห เมื่อวานเนี่ยทองคำเนี่ยจากกราฟปัจจุบันเนี่ยเทลงมาเยอะมากๆนะฮะ ประมาณ เอ่อ ประมาณเท่าไหร่ล่ะ <laughs> เยอะพอสมควรนะครับ เยอะเลยแล้วก็มาถึงแนวรับของเรานะครับ สองพันสามร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้ มาไวเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่ามาไวมากๆนะครับ และวันนี้เราจะเข้าเทรดยังไงดี เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนที่จะพาไปวางแผนเทรดนะครับ จุดเข้าเทรดใน Time Frame ที่เล็กลงกว่านี้เนี่ย ขออนุญาตนะครับ พาไปดู Time Frame ของ Day กันก่อน อย่างที่พูดกันเมื่อกี้เลยนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ ราคานะครับ ทองคำเมื่อวานลงมาทั้งหมด หกพัน จุดกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ปิดเป็นแท่งสีแดงมีแรงขายชัดเจนนะครับ มีแรงขายชัดเจนนะครับ และที่ชัดเจนนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือมาติดที่นะครับ แนวรับของเรากรอบ Demand Zone ของ Day ของเรานะครับ ที่ สองพันสามร้อย พอดีเลยนะฮะ สองพันสามร้อย พอดีเลยนะครับ และนะครับ อย่างที่เรานะครับ มองกันตรงนี้นะครับ โซนกรอบ Demand ของ Day เนี่ยค่อนข้างจะกว้างครับ ค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ สามพัน จุดกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงแนวรับตรงนี้และก็กรอบตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยปิดแดง วันนี้ถ้า Day ยังแดงอยู่มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปนะครับ ลงไปหาตรงไหน ตรงนี้คือกรอบแรกนะครับ กรอบ สองพันสามร้อย อีกกรอบหนึ่งครับที่เราเนี่ยครับได้วางแผนเทรดกันนะครับ พี่ๆท่านใดที่ติดตามเรามาในทุกๆวันเลยนะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะเห็นนะครับว่ามีอีกกรอบหนึ่งคือ สองพันสองร้อยห้าสิบ ที่ทางทีมโค้ชได้พูดถึงกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจะรอนะครับ จุดเข้าเทรดตรงจุดกรอบแรกกันก่อนนะครับ กรอบแรกกันก่อน ถ้ามี confirm confirm อะไร เดี๋ยวเราพาไปดูกันที่ Time Frame เล็กนะครับ ใน Time Frame Day ตอนนี้นะครับ ถ้ามุมมองภาพกว้างของเขาเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ ถึงแม้ว่าตรงนี้นะครับ ราคาเริ่มทำ High ทำ Low ต่ำลงแล้วนะครับ แต่ก็มาติดนะครับ Demand ของ Day เช่นเดียวกันนะครับ และ Demand นี้ก็มีโอกาสที่จะนะครับ เป็นรับและผลักราคาขึ้นไปต่อได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูที่ Time Frame ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงในเทรนล่าสุดนะครับ ทุกคนก่อนที่ราคาจะปรับตัวลงมาเนี่ย ค่อนข้างจะเกิดการพักตัวเนี่ย ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ พักตัวก่อนที่เขาจะปรับตัวลงมานะครับ และเทรนปัจจุบันของ สี่ ชั่วโมงเป็นอะไรนะครับ ตรงจุดนี้สังเกตเห็นว่าเทรนของ สี่ ชั่วโมงปัจจุบันนะครับ เป็นเทรนขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนเลยครับ ถ้า Day ปิดแดงนะครับ หรือว่าไม่สามารถผ่านแนวราคา สองพันสองร้อยยี่สิบ เนี่ยได้ ตรงนี้นะครับเราจะมองว่าเป็นอีกต้านหนึ่งนะครับอีกต้านหนึ่งแล้วกันขอให้เลขนี้เป็นเลข อ่า สองพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ สองพันสองร้อยยี่สิบ เนี่ยเริ่มเริ่มเกิดต้านใหม่นะครับเริ่มเกิดต้านใหม่และผลักราคาครับลงมานะครับเนื่องจากเขาเป็น all time high นะครับเนื่องจากเขาเป็น all time high ทีนี้นะครับ ในมุมมองนะครับภาพที่กว้างขึ้นเนี่ยมีการเก็บกำไรนะครับที่ high high ล่าสุดเนี่ยและทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวย่อลงมาลึกพอสมควรนะครับและอย่างที่ทราบกัน สี่ ชั่วโมงเป็นเทรนขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับติดอยู่ที่ Demand Day นะครับรวมไปถึงมีกรอบ Demand ของ สี่ ชั่วโมงอยู่ด้วยนะครับมีกรอบ Demand ของ สี่ ชั่วโมงอยู่ด้วยที่ราคากำลังปรับขึ้นไป Day เนี่ย สามพัน จุดเนี่ยถ้าเราจะเข้าเทรดเลยทันทีเนี่ยก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับถ้าเราจะวาง เอส แอล นะทุกคนค่อนข้างจะกว้าง สี่ ชั่วโมงหลักกว้างไหมนะครับ สี่ ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ สองพัน จุดนะครับตรงนี้ราคาเพิ่งมา test สัมผัสแรกนะครับ test สัมผัสแรกนะฮะมีโอกาสอยู่ครับที่ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมานะครับทำพฤติกรรม confirm นะครับ คิว เอ็ม buy ให้เราได้ นี่มีโอกาสที่จะท่าน confirm คิว เอ็ม buy ให้เราได้หรือนะครับจะมีพฤติกรรมนะครับทองคำนะครับที่จะ confirm ให้เรานะฮะ สามารถเข้าเทรด buy ในกรอบ demand ชุดแถวนี้ได้นะครับตรงนี้ยังไม่มี confirm นะเดี๋ยวพาไปดู time frame ที่เล็กลงกว่านี้ทีนี้สี่ชั่วโมงนะครับเป็นเทรนขาลง นะครับเทรนขาลงตรงนี้นะครับมีกรอบ supply zone นะ กรอบ supply zone อยู่ตรงนี้หนึ่งกรอบนะครับทุกคน ตรงนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าราคาเนี่ย นะครับจากชุดนี้ สองพันสามร้อยสามสิบ นะครับเมื่อวานเนี่ยทุกคนที่ลงมา test สองพันสองร้อยสามสิบ สองพันสามร้อยสามสิบ นะครับมา test ในชุดนี้ แล้วราคาครับเข้าได้ นะครับ ปรับตัวทะลุลงมานะครับ ตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ย ทำเป็นแนวรับไว้นะครับมา test ค่อนข้างหลายวันเลยนะครับตรงนี้ สองพันสามร้อยสามสิบ test หลายครั้ง test หลายวันมากนะครับแล้วก็ ทำให้ราคาปรับตัวขึ้นไปแต่ไม่สามารถทำให้ราคาเนี่ยปรับขึ้นไปชนะ high ก่อนหน้าได้นะครับแล้วก็เทกลับลงมาจุดที่น่าสนใจครับราคากลับลงมา test สองพันสามร้อยสามสิบ และไม่สามารถที่จะยืนเหนือต่อได้นะครับแล้วก็ปรับตัวลงมาแบบนี้ตรงนี้นะครับจากแนวรับจะกลายเป็นแนวต้านใหม่ จากแนวรับเป็นแนวต้านใหม่รวมถึงโซน supply zone สี่ชั่วโมงตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าราคาปรับตัวขึ้นไปก็สามารถพิจารณา confirm trade sell ลงมาได้ นะครับพิจารณา confirm trade sell ลงมาได้นะครับกรอบวันนี้นะครับมีมุมมองว่าราคามีโอกาสวิ่งอยู่ที่กรอบประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน จุดนะครับหลักๆเลยนะครับอาจจะ test อยู่ที่ สองพันสามร้อย ถึง สองพัน สามร้อยสามสิบ ประมาณ สามพัน จุดนะครับ หากราคาเกิดการพักตัวออกข้างแถวนี้นะครับ พิจารณาได้ทั้งหน้า buy และหน้า sell เลยนะครับ ถ้าหน้า sell เนี่ยปรับขึ้นไปมี คิว เอ็ม sell ให้เราเข้าเทรดนะครับ หรือมีพฤติกรรมทองคำให้เราเข้าเทรดก็สามารถที่จะพิจารณาเทรดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ รวมไปถึงนะครับกรอบ supply ถัดไปนะครับ ถ้าราคาปรับตัวขึ้นไปก็จะเป็นกรอบนี้ กรอบนี้นะครับก็มีแนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านเช่นเดียวกัน ตรงชุดนี้นะครับ สองพันสามร้อยหกสิบ นะครับ สองพันสามร้อยหกสิบ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งชุดครับ หนึ่งกรอบครับที่น่าสนใจถ้าราคาปรับตัวขึ้นไปนะครับ รวมถึง supply ชุดนี้นะครับ ตรงนี้เริ่มราคาพอ สี่ ชั่วโมงเป็นขาลงนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าราคาเริ่มสร้าง supply zone นะ ให้เราเนี่ยสามารถที่จะมาพิจารณาเทรด sell กันลงมาต่อได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ยังคงติดอยู่ที่ demand day demand สำคัญนะครับ ราคา สองพันสามร้อย เนี่ยยังคงติดอยู่ที่ demand นี้นะครับ ยังไม่หลุดนะครับ คาดว่านะครับสัปดาห์นี้นะครับมีโอกาสที่จะวิ่ง sideway อยู่ที่ สอง กรอบนี้นะครับ sideway ที่ สอง กรอบนี้นะครับอาจจะปรับขึ้นปรับลงนะครับ ปรับขึ้น ปรับลงอยู่ตรงสองกรอบนี้นะครับนะครับ ก่อนที่ราคาจะเลือกทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคามีโอกาสพักตัวนะครับ ขึ้นเนื่องจากขึ้นไปทำ high สูงสุด นะครับ รวมไปถึงตัวนี้ย่อมาค่อนข้างจะเป็น อ่า หนึ่งหมื่น จุดแล้วนะครับ ก็ราคาเริ่มสร้างโครงสร้างใหม่ๆ ให้เราได้เข้าเทรดตอนนี้เราสามารถที่เข้าเทรดได้ทั้ง สอง หน้าเทรดเลยนะครับ ทั้งหน้า buy และหน้า sell เลยนะครับ หน้า buy ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้รอ confirm ก่อนนะครับ เมื่อเช้าในสัมพันธ์แรกก็ปรับตัวขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้นะครับ รอนะครับ รอ confirm ก่อนก็ได้นะครับ ราคามีโอกาสทำสวิงลงมานะครับ แล้วก็เกิดอาจจะเกิด bullish classic divergence นะครับ พิจารณาเข้าเทรดได้เช่นเดียวกันนะครับ หากราคาชนะ high ขึ้นไปโครงสร้างใน time frame ที่เล็กลงนะครับ ประมาณ เอ็ม สิบห้า ขึ้นมานะครับ เริ่มทำโครงสร้างเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้นะครับ หนึ่ง ชั่วโมงทำโครงสร้างเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้ก็พิจารณาเทรด buy กันขึ้นมาได้นะครับ ถ้าไม่หลุดกรอบนี้นะครับ ถ้าไม่หลุดเนี่ยต้องบอกนะ ไม่หลุด สองพัน สองร้อยหกสิบ นะครับ สองพันสองร้อยหกสิบ ประมาณนี้ ประมาณรับแถวนี้ สองพันสองร้อยหกสิบห้า นะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า จากแนวต้านเป็นแนวรับเช่นเดียวกันนะครับ จากแนวต้านเป็นแนวรับเช่นเดียวกันนะครับ demand ชุดนี้นะครับ มีจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็ นะครับเป็น demand ที่ส่งราคาขึ้นไปทำ high นะครับ ของ Time Frame Day นะครับ demand ที่ส่งราคาขึ้นไปทำ high รวมถึงเนี่ยเขาสร้างแนวรับใหม่ไว้เยอะพอสมควรนะครับ ชุดกรอบราคานี้แต่กว้างค่อยๆเทรดก็ได้นะครับ ค่อยๆเทรดก็ได้นะฮะไม่คิดว่าจะลงมาเร็วนะครับ สองพันสามร้อย นะครับ แล้วก็วันนี้แผนเทรดของเราจะมีประมาณนี้นะครับ รอ confirm ได้ครับ เนื่องจากราคาเนี่ยกำลังเข้าสู่ demand นะครับ มีโอกาสที่นะครับในตลาดค่ำนะครับ หรือตลาด ยู เอส เนี่ย ตลาดอเมริกาเนี่ย เปิดในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งถึง สองทุ่มครึ่งเนี่ย ก็มีโอกาสที่ราคาจะเริ่มฟอร์มนะครับ pattern นะครับ confirm ให้เราก็เป็นได้นะครับ ในชุดของ demand ชุดนี้นะครับ แต่ถ้าบ่ายนี้นะครับ ราคาปรับขึ้นไปที่ supply ก่อน ก็สามารถที่จะ พิจารณาเทรด sell ลงมาข้างล่างต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นแผนๆนะครับ หน้าเทรดอยู่ฝั่งไหนนะครับ เข้าโซนไหน Demand Supply เนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้นะครับอ่ะพูดถึง Demand Supply เยอะมากๆนะครับ ก็ศุกร์นี้นะครับมี คลาสนะครับ Demand Supply นะครับ เป็น Mastering Demand Supply นะครับ สอนโดยนะครับโค้ชโอ๊ตสุดหล่อของเรานั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะในด้านการใช้โซน การใช้ Demand Supply บอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยังทันนะ ยังทันนะ วันนี้ยังวันอังคารอยู่นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะเจาะลึกศึกษา Demand Supply อย่างแท้จริงนะครับ อยากจะเพิ่มองค์ความรู้ในเรื่องของ Demand Supply นะครับ หากใครเนี่ยมีเทคนิคด้านอื่นๆนะครับ รวมถึง checklist ด้านอื่นๆนะครับ หรือพี่ๆห้องทองของพวกเรานะครับ พี่ๆห้อง scalping ห้องสับปลายไส้นะครับ รวมถึงพี่ๆทุกคนที่เป็นแฟนเพจ Bravo Trade Academy นะครับ เก๋เชื่อว่าทุกคนเนี่ย หลงไหลและชื่นชอบในด้านการเทรดอยู่แล้ว และเป็นเทรดเดอร์อยู่แล้วนะครับเป็นเทรดเดอร์ตัวจริงอยู่แล้ว อยากจะเพิ่มเติมทักษะของ Demand Supply นะครับ ก็ไปเจอเจอกันได้นะครับที่ Mastering Demand Supply นะครับ วันศุกร์นี้แล้วนะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ เท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบ วันนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ใช่ไหม วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ เจอเจอกับโค้ชโอ๊ตบอกเลยว่าโค้ชโอ๊ตเนี่ยเขาเป็น ผู้เชี่ยวชาญเป็นเทพนะครับ ในเรื่องของการ ความ เข้าใจ นะครับของ Demand Supply อย่างถ่องแท้นะครับ และก็โค้ชโอ๊ตได้เตรียมเนื้อหาไว้อย่างแน่นเลย รับรองว่าใครเนี่ยที่ผ่าน Mastering Demand Supply ชุดนี้ไปแล้วเนี่ย คุณจะมองโซนได้ขาด คุณจะเห็นจุดเข้าเทรดได้แม่นยำเฉียบคม และก็คุณจะมีจุดเข้าเทรดที่สำคัญสำคัญเยอะมากขึ้นนะครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะติดตัวเราไปสำหรับชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย ใครที่สนใจตอนนี้และยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ติดต่อแอดมิน นะครับ พี่ๆแอดมินทาง Bravo Trade Academy ได้เลยทุกช่องทางนะครับผมสำหรับวันนี้แผนเทรดและมุมมองทองคำนะครับ recap อีกทีสั้นๆนะครับ หน้า buy หน้า sell มีหมดรอให้เราสามารถเข้าเทรดได้ ขอมี confirm หน่อยนะครับ ทั้งสองหน้าเทรดเลย ทั้งสองหน้าเทรดเลย ขอให้มี confirm หน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมทองนะครับ หรือว่า คิว เอ็ม ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell สามารถพิจารณาเข้าเทรดได้เลยนะครับ ตรงจุดนี้วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ และก็พบกับมุมมองทองคำได้ใหม่ทุกวันนะครับ ทาง อ่าเพจนะครับ Bravo Trade Academy นะครับ รวมไปถึง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้โค้ชเกขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ